กราบสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Last Night นะ แล้วก็วันนี้เราจะกลับมาเล่น ROV กันอีกแล้ว โดยที่เราจะเล่นคอมโบเดิมเลยนะทุกคนก็คือไปหน้ามากันก้านะทุกคน ซึ่งมันจะเป็นคอมโบที่ฮิวเลือดโคตรแรงเลยนะทุกคน damage นี่เหลือๆเลยนะ ใครเข้ามาเท่ากับตายนะทุกคน ก็เตรียมไปรับชมกันได้เลยนะทุกคน ขอเสริมนิดนึงนะทุกคน ก็อันนี้เราเล่นกับเพื่อนนะ แล้วก็อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะทุกคน โอเค ไปรับชมกันได้เลย Let's go to
โอ้
ปั๊มบอลวะ
มา เข้าแดงเลย คีบเข้าแดง เอ้ยไอ้เฮียกูลืม up skill 2อีกแล้ววะ
ไปแย่งนี้ แผนเดิม
ไป เอาเฮ้ย เอ้าเฮียกูลืมเอาสปินมาวะ
เฮียทำไม่งานมันทำไม่เห็นแล้ว
เอ้ย เอาไงอะ
ใคร
เอาตัวเล็กก็ได้ไหม
ตัวเล็กเอา แต่จริงๆเราป่าทันนะเมื่อกี้ป่า ตี ไปดูทีถ้ามันยังไม่นั่น
เอ้ย มันเห็นปะวะ เห็นแหละไอ้เหี้ย <laughs> เห็นแหละ เอามาดิ มาดิ เฮ้ย มันเยอะเกินมัก เออ เฮ้ย แย่ละ
ไปหนีได้อยู่ มึงอยู่ใกล้ๆกัน
คนละทิศคนละทาง คนละทิศคนละทาง
ได้อยู่
โอ้ยโว้ยโว้ยโว้ย
ตามเกินไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยเฮียเกือบตายวะ เฮ้ย EVO ไม่ได้วะ <laughs> ตายละ เออเฮีย first blood เฉย เฮียอะไรวะ
ไม่ใช่ มันนั่นไงมันอยู่ไกลขี่นกแม่งเจ็ดขี่ไอ้ยืนอยู่
เฮ้ยซานิดซานิดเอาไง เฮ้ยทอนทอนข้างหลังทอน
ไอ้เหี้ยวิบมึงหิวเกินไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยแบบมันบอดไปแล้วมันจะเดินตามเข้าไปทำเหี้ยอะไรแม่งเดิน ออกมาไอ้เหี้ยวิบแม่งหิวจัดเลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้เรื่องแล้วไอ้เฮีย
ไอ้สัตว์คือมันไม่ได้ก็เดินออกมาไอ้นี่แม่งจะเดินเข้าไปป้อมซานิดแม่งก็เดินมาปิดเดินหาซานิดอีกผมป้ามึงเข้ามาดิ
เออ เฮ้ยมันจะเกี่ยว เอาเอ้ยลวงได้นะเว้ย มึงเป็นแท้งมึงก็ลวงได้นะ ฮะ <laughs> หายนะไอ้เหี้ยหายนะ นี่ไง เอ้าไอ้เหี้ยมาร์คมึงอีกแล้ว
มาดิ
เอ้ยมาดิมาดิ เฮ้ยไอ้มาร์คมึง
โอ้ยเหี้ยคิวไม่ทันว่ะ ก่อนเดี๋ยวเจอกันเฮ้ยนิดเดียวโอ้ยกี้ไม่ได้ตีวันนี้คิงไม่แตกเลย
กูไม่ไหวไว้เหี้ยแม่งไม่มีใครตามเลย
ลมซื้อไม่ได้เต็งจัด
เอ้า
ไอ้
แล้วมึงจะซื้อได้ยังไงไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ย
เหี้ยมันเอ๋อวะ กูก็อีกไม่ว่ามันเอ๋อไม่ได้เมื่อกี้กูมีสเปลฮิวกูไม่กดไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เมื่อกี้
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงจะออกของรวมได้ยังไง
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้โลมไม่ควายมึงเชื่อกูโหเหี้ยเมื่อกี้ถ้ากูกดซื้อของลมช้าแป๊บเดียวนี้ไอ้เหี้ยมันแย่งกูแล้วมัน
เออ
นี่มันเป็นเหี้ยอะไรมันเจอแล้วคนแย่งกันลงมึงว่าเปล่า
<laughs> อะไรวะเนี่ยเอ้ยลิงจะเอามังกรปะนี่ ไม่เอาวะ ไอ้เฮียเนี่ยเล่นโซนมาเลยเนี่ยเอาเดียวดีเนี่ย ได้เลยเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยมันหนีไม่ได้หรอกโอ้ชีวิตมันจะเอาอะไรรอด เอารอดไงไม่รอดหรอกเออ ใครเข้าไปไว้เฮีย
เหี้ยลิง
เอากูเอาเฮียกูได้เฉย
เอาไปเอา
เฮ้ยออกมาออกมา เฮ้ยมึงถอยออกมาทางนี้เออได้เอาเลย เอาตามคืนตามคืน
เหี้ยอะไรให้ลิงมันไอ้เหี้ย จะตอนจะใจก็ใจเกิน
เฮ้ย 5 วิ5 วิ5 วิกูเมียนติ
เฮ้ยดูไม่ได้นะ
เรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ยเอาเฮียนี่โอ้ยเกี่ยวกูไม่โดนเกี่ยวกูไม่โดน มึงรู้ป่าวว่ามังกรแม่งตายยากกว่าดาร์กอีกนะเว้ยเฮียเนี่ย
แต่มันได้บัฟใหญ่หรือไม่รู้ว่ากูไม่ได้เล่นนะเอ้าไอ้เหี้ยฮิวกูมันแรงทุกตาแรงหรือไงวะไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เฮียทำไมล่างอะไรขนาดนั้นวะ เออ เฮ้ยมึงฮิวให้ไอ้เฮียนี่หน่อยดิน่ะน้อยใจตายละ เฮ้ย mana refill ไม่รู้จักเหรอวะ
เออไอ้เหี้ยตั้งแต่รู้จักมานารีฟิวกูไม่เคยแย่งบัฟฟ้าป้าย
เออจริง เฮ้ยไม่จำเป็นเลยเว้ยอ้าวเข้ามาดิ <laughs> มึงคิดสั้นอะไรวะแล้วมึง flicker ทำไมไอ้เฮียนั่นน่ะ
โอ้ย
มึงคิดสั้นอะไรอยู่อะเมื่อกี้ไอ้เฮียอยู่ก็เข้ามาเออเอาไอ้เฮียหนีได้อีก
แต่วิปค่อนข้างเอ๋อนะไอ้เหี้ยมึงไปยืนอันติอย่างนั้นเหรอ
อุ้ยเฮียกด ulti ไม่ทันวะ ยังไงวะ เว้ยปอมตี เฮียเอาเลือดก่อน อ้าวหวัดดี อ้าว flicker ผิดเอาเฮียกูกด ulti ตอนมันแข็งพอดีเลย เอาเฮียนี่เออ
เรือ
หายหมดอะเออโอ้โหเอาซานิดมาอีกเอาแถม
เลือดเต็ม
เอาเฮียไบโอเฮ้ยมึงเนียนป้อมกูอย่างงี้เลยไปเอาฟาสในตัวมันที่กูอยากได้มากเลย
จังวะ
นานๆไปแล้ววะ เออไอเฮียเนี่ยโง่ไอเฮียเนี่ยเล่นโง่กูบอกเลยไอเฮียเนี่ยโง่สุดละในเกมเนี้ย <laughs> ไอเฮีย
ตีทีมากลูกอุ้ยแล้วป้อมมันเป็นเหี้ยอะไรมันมาตีกูดิ
เฮียไม่โง่สุดละตอนนี้อะไม่ต้องพูดเลยเว้ยไม่ต้องสืบเลยไอ้มาร์คมึงจะตาย ทำเฮียอะไรเนี่ย เอามึงไม่กลับมึงก็ตายกันไปซะทั้งคู่
เข้าสุดจัดไอ้ที่นี่สุดเกิน
ไอ้เฮียนั่นก็ไปเอ้ยเฮ้ยเยอะเยอะไอ้มาร์คเยอะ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 
เออ
เออเอาอีนี่มึงเอาเลยเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> หายเลยหายเลย มึงมีฮิวยังวะ
แต่เราไปยืนออมมันเยอะๆอีนี่มันหิวทันนั่นแหละ
ให้ป้อมแตกเลยเหรอวะ
ไปเอากลางได้ป่าวะ
เอ๊ะมาแล้วไอ้เหี้ยซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาซ้าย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 โอ้โห เอาเลยโอ้ กู อึบรอเลยเหี้ยต่อยก่อนต่อยก่อนไอ้มาร์กเยอะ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  เฮ้ยเหี้ยเพื่อนตายแล้ว เฮ้ยหลอกควายไปตาย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกูออกตัดเลือดกันลืม
วอทอจะออกของโลมไว้
นั่นก็กดฮิวไอ้เหี้ยนี่ก็กดโลไม่ต้องมีใครตายกันละเอ้ยไอ้มาร์คมันเอาว่ะ มันเอาก็กูว่ะเอามันหนีว่ะเอามันตายว่ะ <laughs>
กูเปลี่ยนไปซื้อล้างแม่งนี่หรอ อย่างน้อยอะ คิวแม่ง
เอ้าเหี้ยเพื่อนไปตายอย่างนั้นใครลิงมึงไปตายตอนไหนวะเมื่อกี้มึงก็ยังอยู่อยู่นี่วะ โอ้ยเหี้ยไม่มีอันตีมันเสียดายวะ อ้าวอีนี่
เฮ้ยได้วะ เนี่ยป้อม
ไอ้มาร์คมึงเอาฟ้าสักตัวดิเพื่อความว่องไว เอ้ยมึงรัดมันโชว์กูดิ
ให้มัน
เออไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยที่จะรัดไม่ได้
ไม่ได้หรอกไอตอนไม่ตั้งใจนะไอ้เหี้ย
เอออุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเอาตายไม่ทันได้ยกอะไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิ
ไอ้เหี้ยแล้วกูตายได้ไงวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย เอามึงตายเหรอ
กูตายได้ไงวะ
ฮะมึงตายตอนไหนวะ
ไอ้เหี้ยอะไรตายวะเมื่อกี้
โอ้ยืนฟรีอีสปอร์ต
รู้แล้วเมื่อกี้ไอ้สัตว์
โอ้ย เชี่ยป้อ
ถ้าป้อมมันมาตี
มตีโคตรแรง
มันไม่น่าตีกูตายนะไอ้เหี้ย ป้อมแม่งตีกู เหี้ยมันตายตายโง่เลยแป๊บเดียวไอ้
อ้าวเฮียมอทอสทำกูตายปะเนี่ย ก็เล่นหน้าป้อมเขาไปเลยกูไอ้เฮียไม่ต้องกลับละ
หน้ากรเสียหาย
เฮ้ย
ใช้ครีมได้
แย่แล้วไอ้มาร์คกูโดนแล้ววะ หิวหิวเฮ้ยหิวหิวโอ้ยเฮียโดนเกลียวเฮ้ยแย่แล้วเอือ งงมึงงงอะไรนักหนาวะเอ้ยได้สองว่ะ ตายนั่นน่ะเรียบร้อยดีรออะไรอะ โอเค <laughs> ใครวะโคตรแรงไอ้เหี้ยไอโอโคตรแรงโหไอ้มาร์คโอ้ โอ้ ไอ้วีมึงไม่ช่วย อ้าว <laughs> ไอ้เฮ้ยซานิดไปว่ามันเล่นโง่ไม่ได้แล้วนะเว้ยเฮีย มันเริ่มมีสมองแล้วนะ ไอ้เหี้ยซอยกูยิกเลยสัตว์กูจะตาย เอ้ยเอาคลิปล่างก่อน พอแล้วไอ้เหี้ยไปเถอะ อีกสองตัวนั้นมันเคลียร์ได้แล้ว อือหือ เออสวยเอาป้อมตีใครอยู่วะ
ตีกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วใครจะตีป้อมแตกล่ะเนี่ย
สามตัวไม่มีใครมี damage ตีป้อม มันไม่ได้ปล่อยดาบอ่ะ
ใครได้อะลิงเออไม่ทันนะดิ โอ้โหเฮียไวโอมึงดูไวโออะ ยิงกูทีเดียวเฮ้ยโอ้โหทีเดียวหายเลย
ตายแล้วเมื่อกี้กูกดให้ลูกคิวเลยเมื่อกี้
<laughs> เพื่อเธอคนเดียวโอ้เรียบร้อยเหี้ยมึงไม่ต้องสืบโอ้โหไอ้มาร์คโอ้โหไวโอแรงมากไอ้เหี้ยกูทนไม่ไหว โอเคไวโอตายละ จบ
ไวโอแม่งเก่งกว่าวิปเล่นะ
เอาไอ้เหี้ยคลิปหมดคลิปหมด มีใครตายยังเนี่ย เออ โอ้ยเหี้ยกูแม่งเข้าไปไม่ได้เลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งป้อมตีกูตลอดเลย โอ้โหชนะเฉย
มันเข้าไปก็โง่แล้วแม่งคิวได้แม่งปากดีกันจังกูยังชอบเลย
<laughs> อย่างเหี้ย
กูได้ที่สองตลอดกาลนะไอ้เหี้ย โอ้โห
อืม
damage 30% ทุกตาเลย แต่
อย่างเอา
ว่า ของเหี้ยอะไรมันแรงยังวะ โอ้ยเหี้ยมันออกของนั่นนี่ มันมีขี้ชิ้นเดียวแต่มันทะลึ่งดวงดีขี้ทุกดอกเลย
เออไม่มันเอารูนคีมาเปล่า